ช่วงนี้มีสาวๆ ยอดนักสืบหลายคนนะฮะ ขี้ระแวง ขี้สงสัยถามผมมาด้วยคำถามเดียวกันว่าทำไมน้ำอสุจิของแฟนมันดูน้อยลงและแถมมันยังดูใสๆ ไม่ขุ่นไม่ขาวเหมือนเดิมคะโค้ชเขาแอบไปมีคนอื่นเขานอกใจหรือเปล่าคะ ก่อนอื่นผมอยากจะบอกสาวๆ เลยว่าอย่าคิดไปไกลขนาดนั้น บางทีผู้ชายเนี่ยถ้ามีเซ็กบ่อยๆ หรือถ้าแอบช่วยตัวเองบ่อยๆ มันก็ทำให้น้ำอสุจิเนี่ยปริมาณน้อยลงได้ หรืออาจจะมีความใสมากขึ้นไม่ขาวไม่ข้นไม่ขุ่นก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปคิดถึงประเด็นการนอกใจ ลองดูว่าเอ้ยเขาแบบช่วยตัวเองบ่อยหรือเปล่าเขาแอบทำหรือเปล่านะครับถ้าเราอยากให้แฟนมีน้ำอสุจิเยอะๆหรือมีน้ำอสุจิที่มีลักษณะข้นขุ่นเนี่ยนะครับใช้การได้ดีเนี่ยนะครับก็ลองให้เขาเว้นการช่วยตัวเองไปสัก 3-5 วัน หรือรับประทานอาหารที่มันเสริมสร้างอสุจิด้วย เช่นมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศเนี่ยทานประจำทุกวันจะดีนะครับประเภทหอยนางรมเนี่ยเสริมสมรรถภาพทางเพศชายเสริมตัวอสุจิเมล็ดอัลมอนด์หรือกล้วยหอม หรืออยากได้ความรู้มากกว่านี้นะครับมาเรียนกับผมได้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Advance จะมีบทเรียนหนึ่งสอนคุณว่าอาหารอะไรที่ผู้ชายกินเข้าไปแล้วบำรุงในเรื่องเพศ ผู้หญิงกินไปแล้วบำรุงในเรื่องเพศนะครับสนใจทักมาที่ Line @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับเราเจอกันครับ